แต่นี้เป็นวิ่งด้วยแล้วก็ทำบุญด้วยค่ะกันที่จังหวัดลำพูนค่ะ
ค่ะ
นักวิ่งกว่า 2,800 คนค่ะ ร่วมกิจกรรม ชื่อกิจกรรมน่ารักมากค่ะ แจ่มฟ้าวิ่งม่วนๆจวนกันทำบุญประจำปี 2568 เพื่อนำรายได้มอบให้แก่โรงพยาบาลลำพูนค่ะ ที่ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูน นายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดกิจกรรมการแข่งขัน แจ่มฟ้าวิ่งม่วนๆจวนกันทำบุญ 2568 โดยมีนางอัญเชิญวงศ์มณีรุ่ง กรรมการผู้จัดการบริษัทแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทจำกัด คณะผู้บริหารบริษัทแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทจำกัด หัวหน้าส่วนราชการ นักท่องเที่ยว และประชาชนผู้รักสุขภาพ เข้าร่วมกว่า 2,800 คนค่ะ แบ่งการแข่งขันค่ะออกเป็น 2 ประเภท คือรุ่น fun run วิ่งระยะทาง 6 กิโลเมตร รุ่นมินิมาราธอนวิ่งระยะทาง 11 กิโลเมตร โดยมีนักวิ่งที่สนใจค่ะเข้าร่วมการแข่งขันรวมทั้งสิ้น 2,800 คนค่ะ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการจัดหารายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายมอบให้กับโรงพยาบาลลำพูนนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ใช้ในการรักษาผู้ป่วย และการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูน อีกทั้งยังเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีด้วยการวิ่ง เป็นการสร้างสุขภาพด้วยวิถีธรรมชาติด้วยตนเอง และส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนไปอีกด้วยค่ะ